โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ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 สาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
จะถ่าย story จะถ่าย story จนรักจะเมื่ออีสาผมตายพอดีเนี่ยเพลงเนี่ย One of One เนี่ยพี่ดิ้ง
คำพูดมากมายความหมายหนูมีแฟน
เทสเรามากพี่ดิ้งเพลงเนี้ย จะมาถ่าย story จะถ่าย story คนนับภาพอิชาผมตายพอดีเนี่ย เพลง
ทำไมเพลงทำไมมันดังจังอ่ะลำโพง
ความหมายมีแฟน
รักไอ้เปล
ค่ะ
พี่รู้ไหมว่าเพลงหนูจะปล่อยวันที่5แฟนหนูมาหาหนูก็เลยปล่อยเลยเอาไป
กูเบื่อ
ปล่อยอะไรด้วยเพลงอยู่บอล
มาหาวันที่5เลยเหรอคะต้องรออีกหลาย
น้องแนน
ไม่ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าแฟนจะมาวันไหนแล้วเมื่อวานแฟนมาหาตอนแรกเพลงมันลงไปแล้วมันต้องฟังได้วันที่5พี่ก็เลยเปลี่ยนวันให้มันลง
ของเดวแฟนมาหาทุกวันเลย
แฟนคืออะไร
อะ
แฟนคืออะไร
ใครพูดว่าแฟนนะ
ไม่มีตอนไหน
ไม่มีตอนไหนแฟนอะ ไม่มีตอนไหนแฟนอะ
ชุดก่อนนะคะ
ตายแล้วบ้านบางเหลือพี่ดิงคนเดียวยังโสด
ไปมีตอนไหนแฟนอะ
เกล
มาเล่าให้เพื่อนฟังก่อนเลย
อะไรอ่ะ
เกลมันบอกมันมีแฟน
ไอเกลมันบอกว่ามีแฟนแล้วกีตาร์
นะ PCL ไม่ได้ยิน
แต่พี่มีพี่บอกเพื่อนนะ
เกลมันบอกว่ามันมีแฟนเนี่ย
มีได้ไงล่ะ บอกพี่เกียร์แล้วเหรอ
เอามาเล่าให้กันฟังก่อนเลยอ่ะเล่าเลยมา
บอกพ่อแล้วเหรอ
คือใครอ่ะคนไหนอ่ะ
คือใครแฟนคือใครพูดออกมา
พี่หลอกไง
อ่ะ
ไหนบอกว่าต้องคุยกันไปอีก100 ปีถึงจะได้เป็นแฟนกัน
ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
ก็คิดแบบนั้นว่าพี่หลอดแบบว่าให้คุยอีก3 ปีแล้วค่อยคบอ่ะ แล้วเมื่อวันก่อนพี่หลอดก็ขอคบเลยใครจะไปรู้ล่ะ
แสดงว่าพี่หลอดเขาฟังคำแนะนำไง
หนูตอบตกลงเลยเหรอ
แล้วเราตอบตกลงได้ไงวะชีเอลจัดการนี้
อ้าว ก็ผู้ชายขอก็ต้องตกลงไหมคะ
ยังเด็กค่ะ
อายุ
10 ขวบ
อายุเท่าไหร่
มามีแต่หนูก็เคยมีแฟนมาหนึ่ง
ถอดรองเท้าก็ได้ค่ะทุกคน
หนึ่งคนเอาหนึ่งคนเขา
สองคนพี่เคฟด้วย
ต้องบอกนี่ค่ะต้องเราบอกพี่เกียร์ยัง
ยัง
นั่น
เอาอีกเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก
โดนไงโดนกูรอแล้วเดี๋ยวกูบินไปก่อน ยังไงล่ะพี่เชียร์ว่าไง
เขาบอกกี่ครั้งแล้วมีอะไรให้บอก
ใครอะ ใครอะสอดรูดเหรอ
ใช่ น้องหลอดไงไอเกลไม่บอกเลยดูดิเขาเป็นแฟนกันแล้วเขามาบอกนะเรา
ยังไงล่ะ
หนูบอกทำไมจะไม่บอกก็หนูเพิ่งเป็นน่ะ แล้วพอเป็น
เป็นกี่วันแล้วเป็นกี่วัน
สอง
เป็นกี่วัน
เพราะเมื่อวานไม่อยู่
2 วัน
น้องเดวไม่อยู่ไงมามีวันเดียว
สรุปเป็นแฟนกับใครนะ
เป็นวันหนึ่งวันที่สอง
สอดหลุด
เป็นวันหนึ่งวันนี้วันที่
เป็นแค่แฟนใช่ไหมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ
คือถ้าเป็นแฟนกันหลอดอะพี่ก็สบายใจเพราะหลอดมันก็น่ารักถูกปะล่ะ
ก็ได้แหละแต่พี่เกียร์ไม่รู้นั่นแหละ
เออทำไมบอกพ่อเองไว้บ้าง
แต่ว่าเขาก็รู้จักกันอยู่นะ
อีก
บาท
เออทำไม
เดี๋ยวเขามาด่ากูอีก
เออ
กูโดนด่าอีกแล้วไม่ดูแลเลยเห็นไหมล่ะ
ไหนล่ะหลอดไม่เห็นจะมาบอกมาประกาศเป่าประกาศให้รู้เลยเนี่ย
ไม่เห็นจะพูดไม่เห็นจะมาขอเลย
พี่บอก
มีการพูดไม่บอก
ยังไงล่ะ
ต่างเมืองไม่ใช่อุปสรรคพี่บอกเกลละ
ยังไงล่ะ
พี่หลอดมาหาเร็วไหมคะ
เหมือนจะมานะแต่เขาก็ไม่ได้มาคุยกับใครเลย
มายืนอยู่แลนด์แป๊บหนึ่ง
แม่งไม่
ปกติมีแฟนเห็นมาแบบ
ว่าเป็นแฟนเด
จุนย่าคนนี้แฟนหนู บอกเพื่อนทุกคนทำไมรอบนี้ไม่บอก
เออทำไมเกลไม่บอกหาคุณยงคุณย่ามามีนิลาอยู่เนี้ยนั่นนั่นนั่นน่ะ
ได้บอกน้องแมวเป็นเสร็จปุ๊บน้องแมวก็ไปนอนเลย
น้องเกลเป็นหมัน
น้องเดวไม่มีโอกาสได้บอกเนี่ยน้องเดวมีโอกาสแล้วก็เลยบอกแล้วเนี่ย
อ่ะ
ไหนเจ้าตัวไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ก็พี่หลอดยังไม่มา
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอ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 
โอเคหรือเปล่าเราไปตอบตกลงเขาเป็นแฟนอีก
ไม่ว่าไงมามี
เดี๋ยวพอปล่อย
ที่จริงก่อนจะตอบตกลงเราบอกว่าต้องถามแม่ก่อนเรายังเล็กถามพ่อถามแม่ก่อน
ให้เพื่อนๆสแกน
แล้วพี่เกียร์เอางี้แล้วพี่เกียร์กับไอพี่เกียร์จะรู้สึกยังไง
ป๊าป๊ายังไม่รู้
ใช่เห็นไหมล่ะโอ้ไม่บอกป๊าป๊าเลย
ป๊าป๊าไม่อยู่นี่นะถ้าป๊าป๊า
พี่โทนี่อีกพี่โทนี่อีก
แม่อีกหนักอีก
มามี
ต่างเมืองไม่ใช่อุปสรรค
ไปบอกป้าควีนดีกว่า
เออบอก
ป้ารู้ยังไง
ป้าไม่อยู่ไม่มีใครอยู่จะบอกยังไง
เด็กมันก็รักกันใช่ไหมล่ะ
ไม่มันก็ยังเด็กอยู่ไหมปกติมันก็จะมาปรึกษาตลอดว่าเอ้ยหนูคุยกับคนนี้นั่นหนูอย่างเงี้ยทีนี้ปุ๊บปับมาบอกว่าเป็นแฟนกันแล้วมันก็ตกใจแอบตกใจ
พี่ก็เห็นดีพี่หลอดมาที่แลนด์น่ะ
แทบไม่เคยคุยด้วยเลย
ใช่ก็ต้องคุยกันก่อนทำความรู้จักสิแต่ว่าเรามันก็น่ารักนั่นแหละแต่ก็เราก็ต้องคุยใน part ที่เป็นแฟนใช่ไหมล่ะต้องทำความรู้จักใช่ไหมพี่พุดดิ้งบางทีเป็นเพื่อนก็อาจจะน่ารักนะพอเป็นแฟนมันก็อาจจะอีกแบบนึง
ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปให้อย่างนั้นเนาะ
เออแต่ว่าอย่างนั่นแหละแต่พี่เกียร์ไม่รู้แค่นั้นละ
เดี๋ยวป้าก็รู้แหละ
ทำอะไรก็อยู่ในขอบเขตแล้วกัน เดี๋ยวนี้ลามจะโดนว่าอีกดูแลเกลไม่ดี
เออเคยโดนแล้วรอบหนึ่งนะ
โดนอีกรอบนึงเป็นไรไป
แล้วเป็นแฟนกัน2 วันแล้วคือหลังจากนี้เตรียมตัวกันหรือยังใน part ของการเป็นแฟนกันต้องทำยังไง
ไม่รู้ค่ะ
พี่มีวิธีบอกพ่อนะเกล
ยังไงล่ะ
ยังไงคะพี่ยู
เกลต้องไปบอกพ่อตอนที่ลุงลุงอยู่เยอะๆเพราะว่าตอนพี่ไปบอกพ่อพี่ก็บอกตอนที่ลุงลุงอยู่เยอะๆเขาก็จะสวนพอที่พ่อเริ่มบ่นเราปุ๊บเพื่อนๆลุงลุงเอ๋ยก็จะบอกว่าก็มึงไม่อยู่ดูแลลูกเอง นี่อย่างนี้เลย มึงหายไปไหนมึงไปนู่นไปนี่นี่ลุงลุงจะปกป้องเราเอง เรื่องจริง
โอเคค่ะ
พี่ว่าบอกไว้ก็ดี โอเค
ทำอะไรก็อยู่ในกรอบแล้วกันเพราะว่า
ดูไหน
ทำอะไรก็อยู่ในกรอบแล้วกันเพราะคิดว่าเพื่อนทุกคนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าหลอดมันก็น่ารักไงนึกออกใช่ไหม
ทุก
โอเค เพื่อนๆไม่เล่นอะไรหรอวันนี้
เล่นร้านเหรอร้านมันหมดแล้วปะ
เมื่อวานคืนมาดิเกล
รวมแลนเรื่องอะไรนะพี่
อุ้ยเขาแทงกันแล้ว เมื่อวานแทงเปิดแทงกันแล้ว
แทงกับใคร
รับหลัง
เขามีเรื่องกันค่ะเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
ยังมีทอมโบเหรอ
ใครหรอ
ใช่ไหมพี่พุกลิง
ใช่
เอาหมดแหละ
แล้วคอมโบยังไงล่ะ
ก็ต้องเลิกไง มีแฟนแล้ว ไม่รู้กูไม่รู้หัวเขียวอ่ะใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ ไม่คือเมื่อวานอ่ะถ้าเกิดเรื่องมาจะเริ่มมาจากหนูกับอีแบมคือขับรถที่ลานปั๊มหอยแล้วทีเนี้ยเหมือนน่าจะอยู่ปะใช่ปะวะพี่จะลุงน่าจะแฟตอยู่อ่ะกับผู้ชายพีดีกับใครอีกคนหนึ่งไม่รู้อ่ะเหมือนเมาอ่ะเมากันอยู่แล้วแบบอีแบมบอกว่าเนี่ยมึงแกงเนี้ยแหละแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายพีดิงอุ้ยคนที่ด่าแก๊งเราหรอเขาบอกว่าใช่ครับขอโทษด้วยครับกูเลยบอกว่าแล้วอีนั้นน่ะอยู่ไหนแล้วเขาไม่รู้ครับนึกออกปะไม่รู้ไม่ประมาณเนี้ย
เขาด่ามันอะไร
แล้วเขาก็เดินหนีไปน่าจะเพราะหนูก็เฮียอยู่ไอ้ที่นะไม่ถือว่าแบบคือสภาพมันดูน่ากลัวเข้าใจปะไม่รู้ว่าหนูก็ยีแบม
หนูคือเฮียอยู่
เขาก็ชดปุ๊บแล้วที่เนี้ย
เออวันนี้คนดูเยอะแปลกๆว่ะ
เนี่ยมันจะได้ตีกับเขามันจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่อีแบมบอกว่าตรงนี้มีแต่คนกากเดี๋ยวเราแพ้ก็เลยไปที่อื่นและเฮียหนูก็เลยไปร้านอื่น นึกออกไหมพอหนูไปร้านอื่นปุ๊บหนูดันไปเจอตัวต้นเรื่องคือผู้หญิงที่มันพูดว่าที่มัน ยอเก็ตปะ ใส่พี่นี้ ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ไปกัด ก็ไปกัดเขาอะ กัดก็พูดเฮี้ยๆนึกออกปะ แบบมาด่าพี่กูทำไมอะไรเงี้ยชีก็แบบ พี่ด่านะนึกออกปะ ไม่ได้ด่าก็แบบก็สู้อ่ะก็แอบอะเข้าใจปะ
โอ้โหพี่ไปได้ยินเองหรือเปล่า
ก็เป็น feel แอบ feel อะไรอ่ะเข้าใจไหมเราก็อยู่ตรงนี้มานานน่าจะเข้าใจคำว่าแอบอ่ะทีเนี้ย ชีก็แอบเลยว่าแบบเชียไม่ได้พูดชีพูดในวอนึกออกไหมแต่ว่ายายแล้วทีเนี้ยย้อนกลับไปนะแต่ว่ายายคนคุยพี่ดิ้งยายหัวฟ้าบอกว่าใช่ครับขอโทษครับก็คือยายหัวฟ้ายังรู้เลยว่าอีเนียด่าแต่อีเนียไม่รู้ว่ามันด่าก็คือมันไม่ได้รู้สึกผิดแล้วมันก็บอกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอโทษนึกออกไหม เข้าใจปะเพราะไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำไปแต่อีนั่นมาขอโทษแทนเข้าใจปะ แล้วทีเนี้ยตามด่าไปเรื่อยๆก็ด่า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 เจอที่ไหนก็ด่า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 ทีเนี้ยมันมีเรื่องหนึ่งปัญญาอ่อนมันแค่ขับรถวนมาชนพอปอันนี้ก็คือตัดไปเพราะว่าตลกดีหนูก็ขำตอนนั้นอะ และทีเนี้ยพอไปเจออีที่ร้านปั๊มหอยอีกแมตช์หนึ่ง มันบอกว่าหนูถามว่ามันอะชื่ออะไรเข้าใจใช่ปะ เพราะว่าจะได้ด่ามันเลยแบบเลิศๆทีเนี้ยมันบอกว่ามันชื่อ BL ตอนแรกก็ขำเพราะว่ามันอะตอนแรกคิดว่ามันล้อนึกออกปะคิดว่ามันล้อ feel boy love feel อะไรแต่ว่าเวลาคุยกับมันมันก็ขำนะมันน่าจะตลกเพราะว่าหนูก็แอบขำแต่ว่าหนูไม่ได้แบบปล่อยความตลกออกไป แอบขำเล็กๆแล้วทีนี้เปิ้ง EBL ก็เชิด มันบอกว่ามันชื่อ BL เสร็จปุ๊บมันก็เชิดวิ่งไปจับคู่ เสร็จปุ๊บจับคู่จับอะไรเสร็จปุ๊บ ทีนี้พอก่อนจะรีปุ๊บอีจูดี้มันไปลงไบโออีจูดี้บอกมึงมันมาลงไบโอนี่อีนั่นน่ะ ไปมึงไปดักตบมันก็เลยพาคนในแก๊งไปดักตบมันที่ไบโอโป้งแล้วก็ไปรวมกันที่ไบโอทีนี้พอไปรวมปุ๊บมันก็ออกมาจากไบโอเสร็จปุ๊บก็ไปลุมตบมันแต่ทีนี้มันมากับเพื่อนสาวมัน ชื่ออะไรก็ไม่รู้ยืนเป็นใบเลยแล้วก็
อีนี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ตอน
แต่เพื่อนบอกว่าอีเนี่ยอยู่ด้วยอีกแมตช์หนึ่ง แล้วทีเนี้ยมันก็ออกมาสองปึ้งมันออกมาสองมันยืนแฟตแล้วมันก็เดินไปถอดเกราะหนูก็วิ่งตามบอกว่ามาได้แล้วเหรอจะไปไหนแล้วทีนี้ก็ด่า ด่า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 บอกว่าบัตรประชาชนมาดู ไม่ให้ดูเอามา ไม่ให้ดู บอกให้เอามาไง นี่แบบว่าไม่เอามาเหรอต่อยต่อยปึ้งปึ้งอีจินต่อยปับปับปับมันก็
ดอกเขาหน้าบูดไปเลยอีจินไปต่อยเขาว่า
มันก็บอกอย่า เฮ้ยพี่ เป็นอะไรอ่ะ คือพี่ก็จะทำอย่างนี้ใช่ปะบอกใช่ทำไม แล้วทีนี้ผู้ชายแก๊งมันก็เดินมาปึ้ง แล้วมันก็บอกว่าไปไปกัน แล้วมันก็รีบวิ่งลงบันไดไปพวกมึงตามไปยิงมันเลย ตามไป แต่เพื่อนเราก็วิ่งปะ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 ปึ้ง
ไม่มีใครมีปืน
พอลงไปก็ไม่ได้ควักปืนขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นแบบสถานการณ์มันจะต้องเป็น feel ตบ มันเป็น feel ยิง feel อะไรไม่เลิศ รีแบมก็ว้าวว้าวว้ามันก็ถือดาบตบปับปับปับ
เรียกเขี้ยวเหรอคะ
เออ แล้วมันก็ไล่แทงปึ้ง
อีแบม อีแบมเป็นนี่หรือเปล่าก็อดซิลล่า
เออ แล้วอีนั่นสะดุดป้าบตาย แล้วอีเพื่อนมันอีชะนีรีบวิ่งมาหิ้ว แล้วก็แบบโอ้ยพี่เอดีหนูเกินชุบไม่ได้ เอามาพี่มี อีมงกุฎบอกงี้ พี่มี
ผู้ชายมา
อีมงกุฎอีมงกุฎบอก อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ แต่ผมพอทราบเรื่องมาคร่าวๆแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะคุยเอง แต่ผมขอชุบน้องก่อน บอกว่าอ่ะ จ้ะใช่จ้ะจะชุบมาชุบจ้ะกูก็รอดูว่ามันจะชุบกี่โมง มันก็พูดอยู่อย่างนั้นว่า ผมพอทราบเรื่องแล้ว แต่ผมขอชุบน้องก่อน ทีเนี้ยเรื่องอ่ะมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเหมือนน้องผมขอโทษไปแล้ว เมื่อไหร่มึงจะชุบ ไม่ชุบสักทีหนึ่งพูดอยู่อย่างนั้น พูดอะไรก็ไม่รู้วกไปวนมาบอก ขอโทษไปแล้ว โทษช่วง อีหัวฟ้ามาขอโทษ อีนั้นบอกอย่างอีฟ้าบอกงี้ อีมงกุฎบอกงี้ มึงเอาไงวะ โมโหเลยด่าไปทีหนึ่งก็เลยบอกว่า เอางี้ อีเนี่ยชื่ออะไร ชี้เลยนะ เอางี้ อีเนี่ยที่มันตายที่มึงบอกจะชุบเนี่ยไม่ชุบสักทีนะชื่ออะไร บอกชื่อบาเลน ว่าบาเลนเหรอกูแทงป้าบ ตายกูด่าแทงว่า แทงว่าปึ้งตายห่าหมดอีแบมแลบด่า feel เบียว feel อะไรด่า ด่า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  แล้วอีพลอยก็พูดเหี้ยอะไรไม่รู้บอกแล้วมันบอกมันชื่อ BL หรือจริงๆแล้วมันกวนส้นตีนวะ มันบอกว่า อาจจะเป็น AKA BL นี่ก็คือสิ้นสุด
BL
ทีนี้รีประเทศป้าบ
บีประเทศปาบเลย
อะไรไม่รู้บังตาเสือกมองไม่เห็นแต่รู้สึกว่าเหมือนอยู่ใกล้กัน เป็น feel 15 นาทีต้องไปเซ็ตของ ก็แอปทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นไม่อะไร reset อารมณ์บิวบิวใหม่ แอดร้านไปอะไรแอปปึ้ง ทีนี้ skip นะ อันนี้คือกอปึ๊บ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 ทีนี้หนูอะมีเหตุบางอย่างที่จะต้องไปที่สภา ปึ้ง ไปสภาจอดรถปุ๊บอุ้ยมันอยู่สภาเต็มเลยอีเหี้ยมาทำไมล่ะ อีสัตว์มันจะแจ้งไง สิผ่ายแล้วแล้วกูไม่เก่งวิชาการบอกอยู่นะมึงมาเลยมา มึงมา กูไม่เก่งวิชาการตอนเนี้ยอัตนัยไม่ได้ปรนัยไม่ได้ตอนเนี้ยกูวาการนัยอย่างเดียวละมาเถอะช่วยกูหน่อย กูอยู่นะบอกมาพี่มามาแล้ว EBL ยืนทางขวา กดชี้ชี้เฮียอะไรไม่รู้ชี้ฟ้าชี้เฮียอะไรอยู่อย่างนั้นกูบอกอีจินมึงเดินไม่ได้มัน อีจินเดินไม่ได้กลับบอกอีตุ้งเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้กลับ เป็นความแจกบทแจกอะไร ปึ้ง อีนั่นสแลนหน้าไปเลย คนคุยพี่ดิ้งอีหัวฟ้าอุ้ยพูดแล้วก็เจ็บใจเนี่ยเห็นปะเจ็บใจ
อย่าไปว่าเขา
ทีนี้บอก อีนั่นสแลนหน้าไปพูดกับสภา มึงรู้เรื่องหมดเลยนี่
พุดดิ้งเป็นไรมากไหม
คือไม่ได้คือ
ไม่เป็นไรค่ะ
คือไม่ได้ไปฟังนะหมายถึงว่าก็ยืนรออยู่ว่ามันจะพูดกันนานสักเท่าไหร่กันเชียวนึกออกปะ ก็คือถ้าสมมติกูโดนเรียกแล้วกูโดนอะไรมึงโดนค่ะกูแค้นฝังหุ่นกูเนี่ยยิ่งกว่าชักกี้อีกกูเมียชักกี้ทิฟฟานี่ค่ะมึงเคยดูไหมแค้นฝังหุ่น3ทีนี้ปึ้ง มันเข้าไปคนแรกเลยเสนอหน้าเข้าไปเลยอีนี่แล้วมึงบอกกูที่ปั๊มหอยว่ามึงไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรสรุปมึงจะรู้หรือมึงไม่รู้มึงแอด มึงอะ ไม่รู้มึงสแลนหน้าไปเลย EBL มันยังยืนชี้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตรงหน้าสภามึงเสือกสแลนไปคนแรกเลย
ถ้าร้านมาแล้วแทงไปด้วยนะ
นั่นแหละเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล และทีนี้อ่ะอีกเรื่องสอง อีแก๊งที่ชื่อว่าทีเด็ดอีกแมตช์ละ เมื่อวานไปเจอที่ร้านในนี่ อีตึกแดง อีกแล้ว ยังไม่ทันเริ่มเลยเพิ่งจับเสร็จหนูเจอพี่นะคะเข้ามาฟาดอีปิ่นปักปักปัก ฟาดกู
หนูยืนมือสามทีไม่ตายหนูพักหนูเปลี่ยนเพลงอยู่
เอ้าอีเหี้ยนี่รีบอีกแล้วรีบกับกูตลอดเลยทีแก๊งอื่นมึงไม่รีบเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรงง
ไม่ได้วิ่งมา
กูตายกูกดขอพูดอีจูดี้กูบอกจูดี้มึงพูดสิ รีบทำไมคะรีบเวอร์รีบอีกแล้วอีจูดี้ก็เสือกไม่พูดไม่รู้กลัวเหี้ยอะไร กู
มันอกหักอยู่ใจเย็นหัวใจบอบบางอย่าถามเพื่อนเยอะ
ช่างมันให้มันนั่นแหละ
เดี๋ยวเพื่อนจะผูกคอ
มันผูกคอทีนี้
ไปหาผู้ชายใหม่กันเถอะ
ทีนี้กูเกิดขึ้นมาปุ๊บกูก็อีแบมพูดเลย
มีเรื่องจูดี้
กูพูดเลยรีบเวอร์รีบอีกแล้วพี่กับพวกหนูเนี่ยรีบตลอดเลยรีบเวอร์ไม่รู้รีบอะไรกันนักหนารีบเวอร์แต่แพ้นะโกดช็อก โกดผู้ชายช็อกอุ้ยอะไรวะ อะไรวะเหี้ย นั่นแหละคือเรื่องราวทั้งหมดก็คือตำนานรีบเวอร์รอบสามไม่รู้รีบไปไหน
แต่มึงอ่ะไม่ต้องมีละ
ก็เลยงงว่ารีบไปไหนอันนี้ก็คือความงงเล็กๆนะเรื่องราวมันมีประมาณนี้
แต่เขามาขอโทษต่อนะพี่คิดตอนที่พวก
ไม่แต่มันมีไอ้นี่นะ
ใครขอโทษดิ
คนคุยพี่ดิ้งไง ขับรถมาเลยพวกหนู
ขอโทษเหี้ยอะไรแล้วมึงสารแหน่ไปสภาทำไม
บ้าเขามีเรื่องกับอีกแก๊งนึงไงใช่หรือเปล่า
ไม่เขามาขอโทษเราเขาบอกว่าเขาก็รู้จักคนในแก๊งเราเขาไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเขาเลยมาขอโทษ
นี่ไง พุดดิ้งคนเดียว
พี่ดิ้งไง
สองมีอะไรแก๊ง30
เขาบอกเขาไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวเขาก็เลยจะมาขอโทษแทนน้องอีตัวต้นเรื่องยังไม่มาเลย
คืองี้นะอีตัวต้นเรื่องยังบอกว่าทำไมหนูต้องขอโทษคะหนูไม่ผิด
เออ
ไม่สภาพยังพูดอย่างนี้อยู่เลย
ตัวต้อง
ก็หนูไม่ผิด
ไม่คือประเด็นอะอันเนี้ยเราฟังก่อนนะถ้าเขาจะมาขอโทษเราอะทำไมตอนที่ไปคุยที่ปั๊มหอยอะถึงไม่คุยกับกูให้มันจบๆเข้าใจปะ
แต่
เพราะเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากลัวแหละ
แล้วทำไมทาโร่ต้องไปสภาทำไมทาโร่ไม่มาแล้ว
ไม่แต่คือเนี่ยเป็นคนคุยกับเขาเมื่อวานตอนที่คิตตันมันไปแล้วเขาบอกว่ามาขอโทษนี่ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมคนที่ทำอ่ะทำไมถึงไม่เห็นจะมาขอโทษเลย เขาก็บอกว่าเหมือน นี่ก็เลยบอกอ๋อนั้นก็คงน่าจะไม่ทันแล้วล่ะค่ะอะไรประมาณนี้นี่ก็บอกว่าน่าจะไม่ทันแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันเกิดหลายเหตุการณ์ไปมากกว่านั้นแล้ว
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าความจริงอ่ะน้องเขาขอโทษกันไปแล้วนี่ขอโทษตั้งแต่ที่ร้านอะไรเงี้ย
ใช่เขาบอกอย่างนี้นะ
หนูก็เลยบอกว่าแล้วจะขอโทษยังไงคุยรอบสองยังบอกว่าไม่รู้สึกผิดไม่ต้องขอโทษเพราะไม่ได้ทำอะไร
นี่ก็เลยงงเหมือนกัน
กูเรียก AKA มาแล้วกัน EBL มันยังพูดอยู่เลยว่าก็มันไม่ได้ผิดทำไมมันถึงต้องขอโทษ
ใช่กูก็เลยบอกเขาเลยไปเมื่อวานว่าอันเนี้ยคือมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยอีกรอบนึงแล้วคือได้รู้เปล่าว่าได้ไป report ในแก๊งกันหรือเปล่าว่ามันมีเหตุการณ์เขาบอก
ไม่ มันจะไม่รู้ได้ยังไงอีจีนก็ในเมื่ออีมันชื่ออะไรอีโลอ่ะอีทาโร่น่ะมันเป็นใครวะอีสัตว์กูคิดว่ามันเป็น
อย่าไปเรียกเขา
อีทาโร่อ่ะมันก็เป็นตัวสแลนหน้าไปที่สภาและ EBL มันยังชี้ นิ้วอยู่เลย
เดี๋ยวให้พุดดิ้งไปอยู่หลานเนี้ยไอ้รับหลังนั่นแหละอ่ะตีให้มันเลย เข้าข้างเหลือเกินผู้ชายเนี่ยมาพูดต่อ
อีสัตว์มันชี้เป็นยอนฮีเลยนะสภาน่ะ
เขาบอกว่าอะไรอีกนะพี่จีน
เซเว่นไนท์เหรอ
หนูเลยถามว่า
มึงฟังกูนะดูพุดดิ้งนะอ่ะเดี๋ยวมาที่พุดดิ้งก่อนหนึ่งเมื่อกี้เข้าข้างมึงเป็นลูกสาวมันคิตันดูตามกับมึงเมื่อกี้ ปกป้องผู้ชาย
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเขาก็มาคุย
นะ
ในแก๊งไง
ไม่อะพี่ฟังพี่ดิ้งฟัง
หมดมึงมาฝั่งนี้หมด
พี่ดิ้งฟังขนาดปิ่นอะฟังนะ
พี่ดิ้งแต่เรื่องนี้
ฟัง
คนชื่อทาโร่มันไม่โอจริง
ไอปิ่นเป็นคนผู้หญิงคนหนึ่ง
มาทางนี้
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นมาเฟียแล้วตอนตีกับโกดกูบอกว่าปิ่น มึงทำหน้าที่อันนี้ได้ไหมปิ่นนะสายเองบอกทำได้หนุ่มมงศพได้ขับรถเข้ามากำลังจะมงศพไปชนอีโกด ขอโทษค่ะถอยออกไปแล้ว reset ใหม่แล้วขับมาใหม่แล้วลงมาโดนเมย์
ขอโทษเลย
อย่าขอโทษขนาดปิ่นที่เป็นคนดีขนาดนี้อีกนิดบวชชีแล้วมันยังรู้เลยว่าอีผู้ชายมันแอป ดูดีๆแว่นสีขาวนะทอดทิ้งไปเลยมันออฟตัดหรอหรือมันอะไรลูกกระตาน่ะเอามาล้างสิ
เคยฟังเพลงนี้ไหมภายใต้แว่นเลแบนสีดำเคยฟังไหม มันอาจจะซ่อนอะไรบางอย่าง จัดการอิชิตัน พี่สาวมึงไม่เข้าข้างมึงละ
พี่ดิ้ง หนูไม่คิดเลยนะว่าแค่ผ้าพันคอน่ะมันก็ทำให้พี่ดูโง่พอแล้วพอมาอันนี้อีก พี่ช่วยตื่นสักทีหนึ่ง
เฮ้ย
ตื่นมึงตื่น
เร็วพี่ดิ้งขึ้นรถพี่ดิ้งขึ้นรถ
รถเป็นไรอ่ะ
เพื่อน ไป
ตื่นเวลา
กูไม่ช่วยเลย
ขึ้นข้างบนน่ะ
ไม่ช่วยกูไม่ช่วย
ต้องช่วยหนูสิ
กูยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆกูตกเลย
มาช่วย
ไปหารับหลังไหมลองให้รับหลังช่วยไหม
ไปพี่พลอยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะ